เซอร์ไพรส์อยู่ก็ 2-3 คนนะครับที่ comeback กลับมาติดทีมชาติก็คือนิติพงษ์เสลานนท์นะครับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับก็ถือว่าได้ประตูชัยจากอีกอร์เซเกเยฟแล้วก็ชนาทิพย์สงกสินด้วยนะครับทำกันไปคนละ1ประตูนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ความไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะเตรียมทำศึก Kings Cup กันก่อนนะครับก็ประกาศออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับโผช้างศึกนะครับที่จะไปลุย Kings Cup ที่เชียงใหม่นะฮะจะบอกว่าผมทำคลิปไปนะครับซึ่งก็มีสายรายงานส่งเข้ามานะครับซึ่งปรากฏว่าผมก็เดาถูกครึ่งนึงผิดครึ่งนึงนะครับบอกว่าจะมีชื่อของจิรวัฒน์วังทพันธ์นะครับแล้วก็ปกเกล้าอนันต์ซึ่งปรากฏว่าก็มีชื่อติดนะฮะแล้วก็บอกไปว่าสุภโชคสารชาติกับนิโคลัสมิเกลสันเนี่ยก็มีลือๆเหมือนกันว่าอาจจะไม่มาร่วมทัพในเที่ยวนี้นะครับแต่ปรากฏชื่อออกมานะครับก็มีชื่อติดนั่นเองนะครับก็บอกไปแล้วนะว่าขอให้ทายผิดนะครับเนื่องจากอยากให้น้องทั้งสองคนเนี่ยมาช่วยทีมชาติเพราะว่ามันจะส่งผลดีต่อทีมนะครับสุดท้ายแล้วก็ได้มานะก็ถือว่าผมทายผิดนะครับในเรื่องของเคสของเจ้าเช็คกับทางนิโคลัสนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับในเรื่องนั้นมันเป็นข้อมูลที่ผมได้มานั่นเองนะครับส่วนเอกนิษฐ์กับสุพนัทเนี่ยก็ไม่มีชื่อนะครับในรายของเอกนิษฐ์เนี่ยมีข่าวว่าอุระวะเองอาจจะส่งชื่อลุ้นลงเล่นในรายการลีกคัพนะครับซึ่งตรงกับ FIFA Day พอดีส่วนเจ้าแบงค์สุพนัทเองก็กำลังเดินเรื่องของวีซ่าที่จะไปค้าแข้งที่ OH Leuven ก็เลยทำให้ไม่ได้มาร่วมทัพในเที่ยวนี้นะครับรายชื่อภาพรวมๆแล้วก็ยังทรงเดิมๆครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามีแบงคอกเนี่ยติดมาเยอะหน่อยนะครับเซอร์ไพรส์อยู่ก็ 2-3 คนนะครับที่ comeback กลับมาติดทีมชาติก็คือนิติพงษ์เสลานนท์นะครับรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับก็ถือว่าเป็น 2 คนที่ comeback กลับมาในรอบหลายปีเลยนะครับที่จะขาดไปก็คือสุภชัยใจเด็ดนะครับโดยทำให้ทางมาโน่เองก็ต้องเรียกปรเมศอาจวิไลนะครับมาทดแทนนะครับเนื่องจากเจ้าอาร์มเนี่ยมีอาการบาดเจ็บในเกมนัดล่าสุดนะครับบริเวณหัวไหล่นะครับส่วนสุพรปีนะกาตโพเองก็ไม่มีชื่อนะครับก่อนหน้านี้เองก็สืบๆมาว่าก็อาจจะลุ้นๆอยู่นะครับแต่ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อติดมาในเที่ยวนี้นั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าภาพรวมๆเนี่ยไม่มีดาวรุ่งเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับทีมชาติไทยชุดU23เนี่ยก็มีคิวทำศึกในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกด้วยเช่นกันนะครับมันมีโปรแกรมที่ทับซ้อนกันนะครับแต่ว่าแฟนฟุตบอลก็ยังมีเสียงบ่นๆกันเช่นเดิมนะครับพอเวลามีการประกาศตัวทีมชาติทีไรเนี่ยก็แล้วแต่ความนิยมชมชอบเลยนะครับบอกว่าตัวนั้นดีไม่ติดตัวนี้ไม่ดีเอามาทำไมอะไรก็ว่ากันไปนะครับเรื่องนี้ต่างคนต่างความคิดนะครับก็จะไปจัดทีมแบบถูกใจก็คงลำบากนั่นเองนะฮะก็สำหรับทีมชาติไทยนะครับจะมีโปรแกรมรอบรองนะครับ7 กันยายนนี้เจอกับเลบานอนนะครับเตะเวลา 20:00 นก็รอติดตามส่งใจเชียร์ให้ทัพช้างศึกใน Kings Cup นะคุณผู้ชมฮะไปกันที่เบื้องหลังไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับเกมในคู่วันอาทิตย์มี2คู่ด้วยกันนะครับไปเริ่มที่คู่ BG กันก่อนนะครับก็ปรากฏว่าปลดล็อกคว้า3คะแนนได้สำเร็จแล้วนะครับสำหรับโค้ชธงนะครับ บุกไปเอาชนะอุทัยธานี FC ได้2-0 ได้ประตูชัยจากอีกอร์เซเกเยฟแล้วก็ชนาทิพย์สงกสินด้วยนะครับทำกันไปคนละ1ประตูนะครับซึ่งในส่วนของเจชนาทิพย์เองก็ฟอร์มก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เกมนี้ยิงอย่างสุดสวยเลยครับปั่นโค้งๆเข้าสามเหลี่ยมไปนะครับก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมใช้ได้นะครับแต่ว่าชนาทิพย์เองก็เล่นไม่จบเกมนะครับเพราะว่าเจ็บเดี๋ยวก็ต้องเช็คกันดูอีกทีว่าจะหนักหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ดูหลังเกมก็ดูจะเดินลงน้ำหนักได้อยู่นะครับก็คงจะเบาใจได้หน่อยในเรื่องนั้นนะครับแต่ก็เอาละฮะได้3คะแนนแบบบังคับชนะเลยนะครับเพราะว่าอุทัยธานีใน2เกมแรกพวกเขาเองก็แพ้มาทั้ง2เกมนะครับทำให้เกมนี้ BG ก็ดูเหนือกว่าก็ทำได้ตามเป้าหมายไปนะครับสำหรับ BG นะครับส่วนที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับเมืองทองเจอกับการท่าเรือปรากฏว่ากิเลนเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยนะครับแพ้คาบ้านต่อการท่าเรือไป1-3 ใครได้ดูเกมนี้บ้างครับคุณผู้ชมครับผมได้ดูเต็มๆเลยนะครับก็เป็นอาการเดิมๆนะครับสำหรับเมืองทองนะครับยังแก้ไม่หายเลยนะครับ3เกมผ่านไปลูกทีมของมาริโอนะครับก็คือไร้ไอเดียเกมรุกนะครับเกมรับก็รั่วอีกเสียง่ายอีกนะครับท่าเรือเนี่ยโอ้โหมาด้วยความเฉียบขาดนะครับทาเดลลี่แฮมิลตันนี่คมมากนะครับทำให้ท่าเรือเนี่ยเก็บ7แต้มจาก3นัดนะครับยังไร้พ่ายอยู่นะครับส่วนมาริโอเนี่ยแย่แล้วครับคุณผู้ชมครับ3นัดแพ้คาบ้านไป2นัดติดนะฮะก็มีแต้มเดียวนะครับเกมหน้านี่เจอ BG นะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ากิเลนผยองนี่4นัดแรกนี่เจอโหดๆทั้งนั้นนะครับเขาก็มองว่าโหจะรอดไหมเนี่ยสำหรับมาริโอนะครับแต่ว่าก็ยังควานหาชัยชนะต่อไปนะครับดูแล้วสงสัยจะแย่นะครับ <laughs> ไม่รู้จะมี last dance อำลาอะไรอีกไหมเนี่ยนะฮะ <laughs> เพราะว่า เมื่อปีก่อนนี่ประกาศอำลาไป2รอบนะครับสำหรับมาริโอนะครับแหมแล้วก็ทำให้ทีมกลับมาคืนฟอร์มด้วยนะครับหลังจากที่ประกาศลาออกนะครับก็รอดูนะครับนะว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรสำหรับมาริโอแล้วก็เมืองทองนั่นเองนะครับแล้วก็มีข่าวอัปเดตในช่วงปลายเดือนกันยาถึงธันวาคมนี้นะครับสนามธันเดอร์โดมเนี่ยจะใช้จัดฟุตบอลเด็กนะครับสยามกีฬาคัพด้วยนะครับทำให้เมืองทองเองก็มีการปรับโปรแกรมนะครับจะต้องไปเยือน8นัดติดต่อกันนะครับก็ถือว่างานชุกหนักเลยครับทีนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ฟอร์มยังลุ่มๆดอนๆอยู่เลยนะครับควานหาชัยชนะยังไม่เจอนะครับเลกแรกก็สงสัยจะต้องประคองประคองไปก่อนนะครับแล้วก็ไปคล้ายๆอีลอบเดิมเหมือนปีก่อนไปเร่งในช่วงเลกที่2นะครับก็รอดูว่าจะสามารถปลดล็อกคว้าชัยได้เมื่อไหร่สำหรับเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็แฟนๆตอนนี้ก็ <laughs> เซ็งกันไปตามๆกันนะครับเพราะว่ายังไม่สามารถคว้า3คะแนนได้เลยนะครับใน3เกมที่ผ่านมาสำหรับเมืองทองนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ